ค่ะและที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะคะก็เป็นบริเวณนะคะข้างหลังหอสิบเอ็ดนะคะลักษณะนิเวศสิบเอ็ดนะคะซึ่งอาจจะเป็นพาดผ่านไปสู่หอสิบสี่นะคะจะเห็นว่าแม้ว่าบนถนนนะคะจะไม่มีน้ำขังมากเหมือนหอหนึ่งหอสองหอสามนะคะแต่ว่าบรรยากาศนะคะตรงนี้จะเป็นถนนนะคะที่ใช้ตัดระหว่างศูนย์อาหารนะคะแล้วก็ตัดมายัง หอสิบสี่นะคะก็จะเห็นว่า น้ำนะคะได้ครอบคลุมพื้นที่หมดแล้วนะคะ ค่ะก็ ค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นหอสิบสี่นะคะตอนนี้บนถนนนะถึงแม้ว่าจะไม่มีน้ำมากนะคะแต่ว่าในตัวของอาคารนะคะก็มีในส่วนของ น้ำมากพอสมควรค่ะ ค่ะนี้นะคะก็จะเห็นว่าน้ำนะคะเริ่มที่จะกระจายนะคะเข้าสู่ท่วมขังบริเวณนะคะที่อ่านหนังสือแล้วก็จะเข้าไปบริเวณที่ขับรถนะคะ ค่ะพูดถึงความ ลำบากของนักศึกษานะคะในหอสิบสี่ก็คงจะมีไม่มากเท่ากับหอหนึ่งหอสองหอสามนะคะเพราะว่าพื้นที่ในส่วนของหอหนึ่งหอสองหอสามอยู่นะคะก็เป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าหอสิบเอ็ดหอสิบสามแล้วก็หอสิบสี่ค่ะ